ธรรมปริทัศน์2อธิบายธรรมวิภาคปริเฉทที่2โดยพระธรรมเมธาภรณ์ ระแบบจิตยาโน ติกะ หมวด3เรื่อง กุศลวิตก3ได้แก่ 1. เนกขัมมวิตก คือความตรึกนึกที่จะนำกายจิตของตนออกจากกาม 2. อพยาปาทวิตก คือความตรึกนึกในทางที่จะไม่ผูกโกรธอาฆาต พยาบาทใคร 3. อวิหิงสาวิตก คือความตรึกนึกในทางไม่เบียดเบียน ประทุษร้ายกันและกัน กุศลวิตกคือความตรึกนึกถึงด้วยความฉลาด หรือของคนผู้ฉลาด ที่อาศัยปัญญาเป็นเครื่องควบคุมความคิด มีเหตุผลในการตรึกนึกถึงเรื่องต่างๆรู้เหตุแห่งความเสื่อมความเจริญ ทั้งสามารถที่จะใช้อุบายวิธีในการที่จะหลีกหนีทางเสื่อมมาดำเนินในทางเจริญได้ 1. เนกขัมมวิตก เป็นความตรึกนึกของคนที่ได้ใช้ปัญญาทำความรู้จักกับรูปเสียงเป็นต้น อันเป็นวัตถุกามและมองเห็นโทษของกิเลสกามเช่น รติความยินดี อิจฉาความปรารถนา โลภะความโลภ เปมะความรักในวัตถุกามเป็นต้น ตรึกนึกที่จะนำกายจิตของตนออกจากอำนาจของวัตถุกามและกิเลสกาม จนถึงคิดจะออกบวชเป็นนักบวชในศาสนาเป็นต้น 2. อพยาปาทวิตก เป็นความตรึกนึกที่เกิดจากการเห็นโทษของความโกรธ ความกระทบกระทั่ง ความอาฆาตพยาบาท แล้ว ปลูกฝังความรักความเมตตาอดทน ให้อภัยต่อกันให้เกิดขึ้นมองเห็นคนสัตว์เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน แม้จะเกิดความโกรธขึ้นมาบ้างก็ไม่เก็บมาเป็นความพยาบาท ทั้งคิดในทางที่จะกำจัดความพยาบาทอาฆาตให้หมดสิ้นไปในที่สุด 3. อวิหิงสาวิตก เป็นความตรึกนึกที่เกิดขึ้นจากความกรุณาที่มีความสงสาร หวั่นใจเห็นใจในความทุกข์ยากของคนและสัตว์ คิดปรารถนาที่จะช่วยคนและสัตว์เหล่านั้น ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่เขากำลังประสบอยู่ อกุศลวิตกทั้งสามนั้นเป็นส่วนปหานะ คือบุคคลต้องพิจารณาให้เห็นโทษและบรรเทา ละความตรึก ในลักษณะที่แผดเผาทำลายจิตใจตนเองอย่างนั้นเสีย กุศลวิตกเป็นส่วนภาวนา บุคคลควรพิจารณาให้เห็นผลดีของความตรึกในทำนองนั้น อันเป็นทางนำมาซึ่งความดีที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และความดีที่มีอยู่แล้วจักเจริญงอกงามยิ่งขึ้น ผลดีจากการตรึกนึกในทางกุศลวิตก ที่จะพึงเห็นได้ชัดในปัจจุบันเช่น 1. มีจิตปลอดโปร่งแจ่มใสสามารถที่จะคิดทำอะไรให้สำเร็จได้ด้วยดี 2. บุคลิกหน้าตาเบิกบาน ชวนให้คนอื่นยินดีคบหาเป็นมิตรสนิทสนม เป็นผู้ใหญ่ก็เป็นที่เคารพรักของผู้น้อย เป็นผู้น้อยก็เป็นที่เมตตาหวังดีของผู้ใหญ่ 3. จิตใจของบุคคลนั้นจะแนบแน่นอยู่ด้วยธรรมะ พร้อมที่จะแสดงออกซึ่งเมตตากรุณา ระมัดระวังใจของตนตามสมควรแก่กรณี 4. สามารถปิดกั้นกระแสเวรภัยไม่ให้เกิดขึ้นแก่ตน และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตน 5. จิตสงบเป็นสมาธิได้เร็ว เป็นปัจจัยสนับสนุนให้คนเช่นนั้นรู้อริยสัจตามความเป็นจริงได้ไม่ยาก ส่วนอกุศลนั้นแสดงออกมาในทางตรงกันข้าม ดังนั้นท่านจึงสอนให้ละเสีย จบเรื่องกุศลวิตก 3 ได้แก่ 1. เนกขัมมวิตก คือความตรึกนึกที่จะนำกายจิตของตนออกจากกาม 2. อพยาปาทวิตก คือความตรึกนึกในทางที่จะไม่ผูกโกรธอาฆาตพยาบาทใคร และ 3. อวิหิงสาวิตก ความตรึกนึกในทางที่ไม่เบียดเบียนประทุษร้ายกันและกัน วันเสาร์ที่ 9 มีนาคม 2567